ก็เจอกันตอนนั้นครั้งแรกก็เป็นแพทย์ใช้ทุนที่เขาจบมาจากจุฬาก็มามีสองทีมทีมจุฬากับทีมศิริราชก็ตอนนั้นก็มาเจอกันว่าเป็นแพทย์ใช้ทุน ก็กิ๊กเขาก็จะอยู่แผนกเด็กครับก็ทีมพวกเราก็สนิทกันมากทีมศิริราชกับทีมจุฬา ก็ตอนหลังกิ๊กก็มาเป็นเพื่อนร่วมห้องของเพื่อนที่ศิริราชก็ เราก็เดินไปอยู่หออยู่ใกล้ๆกันก็เดินไปกินข้าวไปนั่งเล่นอะไรห้องเขาเรื่อย ก็รู้สึก ก็เฉยๆแต่สังเกตว่าเขาก็เป็น คนนิสัยดีก็ดูน่ารักดี
เอ้ยเอาเฉยๆออกได้ไหม
<laughs> ก็สังเกตเขาเป็นคนนิสัยดีมีน้ำใจ ก็น่ารักดี นี่อุตส่าห์ต้องพูดชมอยู่นิดนึงนะ
เอ้ย จริงๆแบบ ตอนเป็นแพทย์ใช้ทุนก็เหมือนเป็นเพื่อนกันหลายๆคนสนิทกันเฉยๆค่ะแต่ว่าตอนที่มาจีบจริงๆนี่คือกลับไปเรียน fellow แล้วก็วินเรียนเป็น dent สี่ เสร็จแล้วก็ ตอนนั้นคือวินจะสอบบอร์ดแล้วแต่ว่าเราเพิ่งกลับไปเรียนเป็น fellow ค่ะแล้วก็ แทนที่เขาจะอ่านหนังสืออยู่หอตั้งใจสอบเขาก็มาชวนไปกินข้าวดูหนังทุกวันเลยแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรสอบผ่านอยู่แล้ว ก็เลยเออ
จริงๆก็ไม่ค่อยตื่นเต้นตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรก็ ช่วงนั้นใกล้ใกล้สอบแล้วแต่ว่า ก็ มัน ไม่ค่อยอยากอ่านหนังสือเท่าไหร่ <laughs> ก็ ไม่คนอื่นเขาก็ไม่ว่างไปต้องกลับบ้านต้องอ่านหนังสืออะไรกันบ้างก็เลยต้อง ไม่มีคนชวนกินข้าวก็เลยโทรไปชวน
เฮ้ย ว่าแหละที่จะบอกว่าตั้งใจชวน
ก็ หลังจากรู้จักสนิทกันมากก็รู้สึกว่า กิ๊กเขาก็เป็นคน มีจิตใจดี มี เป็นคอยเป็นห่วงเป็นใยตลอดเลย ก็ รู้สึกว่าถ้าเกิด มีเขามาอยู่ด้วยเราก็คงสบาย มีคนทำงานดูแล
จะเอาไปเป็นแม่บ้านอยู่ เขาเป็นคนดีค่ะแล้วก็ รับผิดชอบทั้งเรื่องการงานดูแลคนไข้และครอบครัว แล้วก็มีบุคลิกเป็นผู้นำค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะดูแลเราแล้วก็ครอบครัวได้ค่ะ
ก็ <coughs> รู้ก็ บอกกิ๊กก็ ขอบคุณที่ เออ ห่วงใยคอยดูแล ก็ เออ คิดก็คิดว่า ก็เราก็คอย ดูแลกันแล้วก็คอยปรับปรุงกันไปเรื่อยๆครับคิดว่าคงก็มันชีวิตเป็นเรื่องยาวก็เราก็คอยปรับปรุงคอยแก้ไขกันไปเรื่อยๆแต่ว่า ก็ขอบคุณที่คอยช่วยเหลือดูแลกันมาเรื่อย
ก็ คือจริงๆก็ไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์อะไรก็คือรู้สึกว่ามัน ถึงเวลาอันควรแล้วก็พร้อมทั้ง ด้วยทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเหมือนคบกันมาดูใจกันมาพอสมควรรู้จักนิสัยแล้วก็ มั่นใจแล้วก็เลย ตกลงจะใช้ชีวิตด้วยกัน ก็ดีใจค่ะที่ก็ จะได้อยู่ด้วยกัน นานๆอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรนะ
ทำไม
เอาวันไหนนะวัน
นั่งขับรถเหรอ
ขับรถอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ
<laughs> เหมือนกับไม่ค่อย
อยู่บ้านไม่ใช่หรอตอนไหนนะที่ให้ไปอยู่ตรงบันไดอะไร
ยังไงนะ อ๋อ
อ๋อคือจริงๆอยากให้วินคุกเข่าขอแต่งค่ะแต่วินบอกว่าคุกไม่ไหวก็เลย ขึ้นไปยืนบนบันไดเอาละกัน <laughs> จะได้ดูสูงกว่าหน่อยนึง
อ๋อ เป็นหมอโถต้องระวังหลังมันระวังเข่าหน่อย
ค่ะก็ดีใจที่ว่า มาแต่งมาขอสักทีนะ
Yeah.
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอ